คืออะไรไม่รู้อ่ะ คืออะไรไม่รู้ ว่าแต่มึงใครเนี่ย
ว่าไง
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าสาหร่าย
อ๋อ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
แซมดีนะมีผู้ชายมาหาทุกวันเลย
เดี๋ยวว่างุ้นงี้เลยงี้2,000ไหม
เดี๋ยว20ครับ เอาไหมผมขอเชฟมาเมื่อกี้
ใช่เพื่อน
พี่แซมดักมาเนี่ย
เฮีย
เจ้าสาหร่ายได้ยินฉันไหม
ได้ยินครับได้ยิน
ไอ้ที่นี่ใครในหัวทองนะ
มีรถ R32
เออใครวะ
รอมาก็บอกได้ยินนะ
ได้ยินพี่ได้ยินแล้วได้ยินแล้วก็ว่า ไปไม่มิ้วเฉยเลย
แล้วทีน้องรัก แต่วันที่พี่ไม่มีเองเอ้ยวันที่ไม่มีใครพี่ก็
อมแล้วหอมปะไมมิว
ผมรอวันนั้นเสมอแค่นั้นแหละ
ไม่มิ้ว
นั่นมันไม่มิว
พูดแล้วหอม
กูเปื่อยว่ะทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เมื่อกี้ไปจกเล้า ยืนกันบึ้มเลยแต่ว่าจกไม่ได้นะไม่รู้
จกเล้า
ใช่ครับพี่ที่เล้าอ่ะยืนกันเต็มเลยอ่ะ ผมเลือกผมชี้เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ พี่นี่บ้ากามนะเฮียตีหลีก็โชว์พี่เขาทำไมวะมึงต้องโชว์วะพี่อยาก
ติดเที่ยวเล้าไอ้นี่
เออทำไมวะกับแบบไกลแค่แบบไปเที่ยวเรานี่คือมันเท่เลยนะต้องโชว์ต้องบอกคนอื่นเขาหรือ
จะโชว์
ไม่ได้ไปพี่ไม่เคยไป
แล้วนะ
มึงจะโชว์มึงใช้เงินซื้อผู้หญิงเอาแค่นั้นแหละ
ไม่เคยไป
ซื้อผู้หญิงถูกไหม
ผมไม่เคยไปพี่ผมไม่เคยไป
เขาก็ว่ากัน ถูกปะล่ะ
ผมไม่เคยไปพี่
ไตเป็นแสนปอดเป็นล้านไอ้เหี้ยแต่หี1,500
ถูกครับแม่งโคตรถูกเลยเนาะ
ไม่คือรู้เหรอเคยไปเหรอ
ไม่เคยพี่ไม่เคย
พูดดูดิพี่หลง
พี่พรเคยเล่าให้ผมฟังอยู่เรื่องนี้
พี่หลงดูดิ
จะมาโทษกูน่ะไอ้ปัญญาอ่อน
มึง ด่าใครอ่ะ
แต่สิ่งที่ฮอตนะมีผู้ชายมาหาทุกวันเลย ตลอดเวลาเลยว่าปะ
ใช่พี่
ผมเห็นมาทุกวันเดี๋ยวมาชักเดี๋ยวซีรีส์เดี๋ยวซีรีส์เดี๋ยวซีรีส์ฮอตจริง คนมันจะอยากไซส์หุ่นยนต์ไงดูทรงละ
อะอะไรนะพี่ เมื่อกี้พี่ว่าอะไรอะ
อะไรอะ
เมื่อกี้พี่ว่าอะไรนะครับ
ไม่รู้ว่าอะไรครับผมคุยกันเพื่อนเฉย
โอ้สะดุ้งยั่วอะไรเมื่อกี้ผมนึกว่าอะไรหุ่นยนต์
ไม่บอกสิหุ่นยนต์
จีบลูกเรา
ใช่เหรอคนไหนอะ
ถูก
กินอะไรอะ
มันกระเหว่าเหล่าซื้อนี่ไง
ใช่เหรอ
ถูก
แต่ตอนนี้ไม่ได้จีบแล้วช่างเขาเหอะ
ให้มันพิสูจน์ว่ามันจีบชอบจริงหรือเปล่าก็เลยให้มันวิ่งขึ้นไปปาเลโต้เบ
ให้ตังค์ ให้ตังค์มาส่งให้ที่บ้านเดวินบอสิริลูกมึง
ผู้หญิงเห็นบนท้องฟ้าไหม
น่าสนใจว่ะบอกสิลูกกูดีกว่า
เอาดิเอาดิเอาดิ
ครับพี่ให้ผมลอง test เนี่ย
เอาลอง test สักหน่อย
คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิง
จะไปไหนมา
ไปล่าสัตว์มา
แย่เปล่า
ชื่อกัจจังใช่ไหมฮะ
เต็มรถเลยเนี่ยมางัดดู
นะเจ้าสาหร่ายเอาแล้วนะ
แล้วจะให้พี่งานทำไมวะ
บ้
บ้าเนี่ย
เฉย
ชื่ออะไรนะครับ
จีบไปก่อนจีบไปก่อนจีบไปก่อน
จ๊ะจ๋าใช่ไหมครับ
เขาจะรี
ฉันได้หนังกวางมา80หนังเสือ21
ต่อ
ฟ้าสิครับ
จะพยายาม
เขี้ยว5
ขอร้องเถอะวะ
คือผมอยากจะบอกจ๊ะจ๋าว่าปกติ
ขอร้อง
รอบหนึ่งทำใส่120 โลนี่กี่
ผมมองว่า
ชั่วโมง
ฟ้า
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เล็กมาก
เดี๋ยวต่อหมอ
กี่ชั่วโมงเหรอ
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่รู้อ่ะ2 ชั่ว
หล่อไปที่
ชั่วโมงกว่ามั้ง
กดยูเนาะ
เต็มรถ
กดแล้วครับพี่แต่ผมไม่ไปครับ
โอเคครับน้อง
ครับผมปกติอะท้องฟ้ามันกว้าง
นี่ไม่รู้ขายได้เท่าไหร่แต่คำนวณแป๊บนึง
เพราะอะไรรู้ไหม
ว่าไปมักกะวาว
เพราะว่าชื่อคุณกว้างเหรอ
เพราะก็แค่ใช่ครับผมก็แค่เขียนคำว่ารักคุณจ๊ะจ๋า
งั้นน่าจะรวยกว่าครับรถจอด
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
อะไรมะกะวาว
เขียนคำว่ารักคุณยังไม่พอเลยอ่ะ
มะกะวาวไปเดินมะกะวาวขึ้นไปเดินเมืองบนอีกไหม
ไปแล้ว
ไม่วันนี้ได้ไปไหม
นั่นน่ะสิพี่ผมเพิ่งใส่หน้ากากผมก็ไป5 นาทีละ
นึกว่ามะกะวาวเสียงไอเต็มมะกะวาว
ครับ ลองชี้ตามผมดูฮะเห็นแสงแดดไหมฮะ
เคนหน่วยแล้วเนาะในเบื้องต้น
ปกติแสงแดดเขาเรียกว่า
อันนี้คือยังไปไม่ได้
แสงแดดออร่าใช่ไหมฮะ
นัว
แสงแดดมันแยงตาเหรอมันก็เบา
ถูกต้องพี่ถูกต้องถูกต้องอย่างที่พี่เขาบอกไปครับ
80
แสงแดดมันแยงตานะครับแล้วก็ออร่ามันแทงใจ
หนังกวางกี่บาทได้อะ
พี่ผมลืมเลยเห็นไหมเดี๋ยวก่อนลืม
ถ้าเธอยิ้มมาไม่เหรอ
เมื่อกี้เอาใหม่เดี๋ยว
แสงออร่าคืออะไรวะ
ออร่าคืออะไรอ่ะ
คุณจ้าจ๋าครับคุณจ้าจ๋าขยับมาใกล้ๆผมแป๊บนึงได้ไหมครับซ้ายอีกนิดนะฮะซ้ายอีกนิดนึง
ดูโลกโลก
ซ้ายอีกนิดนะครับครับผมโอเคครับที่ผมอยากให้มาอยู่ข้างๆกันนี่ไม่ใช่อะไรครับหัวใจมันจะได้ตรงกันครับ
โคตรเสียว
เหมือนคำนั้นนายเคยพูดกับฉันมาก่อนนะเจ้าสาหร่าย
อันนั้นซ้อมครับอันนั้นหมายถึงว่าเราเคยซ้อมด้วยกันมาก่อนไงสิริใช่ครับ
ซ้อม
ผมมีแรงเขียวครึ่งชั่วโมงเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบแปลกมากเลยว่าดูถ้าใครดูผมประจำอ่ะผมไม่เคยยืนแรงเขียวคือถ้ามันไม่มีอะไรแบบประชุมอ่ะหรือแบบมีเรื่องอะไรอ่ะผมไม่เคยยืนแช่แรงเขียวแบบเกินแบบ10 นาทีอ่ะ
ผมชื่อจริงชื่อมาร์คชื่อเล่นผมนะครับแต่ว่าชื่อเต็มผมชื่อ
แบบ
มาร์กกวาว
ส่วนมากก็ขับรถเก็บของแล้วก็ไปขับรถเก็บของแล้วก็ไป
โอ้ย
ง่วงอะไรมันมีอะไรให้ง่วงมันมีอะไรอะง่วงยังไงอ่ะครับผมยังไงก็ฝาก
หน่วงเขาพูดหน่วงหรือเปล่า
ฮะฝากซินได้ไหม
ฮะ
ฝากซินได้ปะ
ฝากอะไรนะฝากสินมีอยู่30นี่เอาไหมตอนนี้เดี๋ยวโอนให้ครับ เลขอะไร โอ้ไม่ได้ด้วยไฟดับ
บิลลี่
ธนาคารอยู่ข้างหน้า
ว่าครับ
ครับ
โม้กูยืนแรงเขียวนะแปลกปะ
ผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย
ทำไม
จ้าจ๋า
แปลกนะ
จ้าครับผม
แปลกยังไงพี่
กูยืนแรงเขียวนะ
อยู่สภาเหรอ
ไม่
ปกติกูไม่ค่อยยืน
อันนั้นฮูสปานะจ๊ะ
อ๋อเออ
แบบกูแค่แบบมาเก็บของแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไป
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ไอ้เหี้ย
อะไรบวกหรือยังวันนี้
กูเหนื่อยไว้เหี้ย
ไม่ได้ไปบวกเลย
ให้ผมมาส่งไหมครับให้ผมมาส่งไหมคุณจะ
ดูดิ
พี่ก็เหนื่อยแป๊บเดียวพี่ก็ทำใหม่
ให้พวกเขาเรา
แต่ผมข้างพี่แค่นั้นน่ะ
ใช่
บันไดที่พี่ไม่มีของพี่หันมา
โคตรเร็ว
โคตรเร็ว
รู้อยู่
โคตรเร็ว
เดี๋ยวกูจะตามไป
ไวเหลือเกินเรื่องผู้หญิง
อ๋อโอเค
อะไรนะ
ถ้าเกิดว่าเอารับแถบแคลิฟอร์เนียเข้ามาตรง
มาเก้าเหว่ามาเก้าเหว่าผมรอแกล้งผมมีเรื่องจะแกล้งอยู่แต่มันไม่ได้มาคุยอะไรกับผม
เห็นที่เล่นบางฉลามบ้างเมื่อวานหน่อยพอ
ได้ข่าวว่าก่อนนี้มาจีบลูกผม
แทงที่ไปที
จีบยอดดอยอ่ะ
แพ้เลยห้องแกงกลัว
ไปไหนแล้ววะเอ้ยไอ้มักก็บอกมันไปไหนแล้ววะ
ไปแล้ว พาหญิงไปแล้ว
เอ๊ะ แม่งเจอรอบหน้ากูเพิ่งนึกขึ้นได้ แกล้งแม่งหน่อย
ทำไมไปทำอะไรอ่ะ
มันเคยมาจีบมันมีคนไอโชว์มั้งบอกกูว่ามันจะมาจีบลูกสาวกู
ไอชื่ออะไรนะลูกสาวยอดดอยนะ
โอ้ยพี่หลงไม่ต้องมันจีบลูกหนูเหมือนกัน
ไปทั่วไอ้นี่
จีบไปเรื่อย
มันคิดว่าเป็นดาราวะดาราเอวีหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
เอาล่ะพี่วันนี้พี่หลบร้อนเลยวะเฮ้ยใครก็ได้ห้ามพี่กูหน่อยดิ เออ
มันสิริเอาไปบ่ายใครวะ
ผมเห็นนานแล้วผมเห็นมาบ่ายทุกวันอ่ะ เหมือนโบกผู้ชายอะโบกเรียกผู้ชายปะผู้ชายขับรถมาสิริโบกทางแวะหน่อย
เอ้านักข่าวมาวะ เฮ้ย สำนักไหนเนี่ย เฮ้ยหวอมาเฮ้ย อ๋อหมอนี่ว่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ไอพรเราไปจกแคปอะพี่ดิมึงขับดิ
ว่าไงครับ
ยืนนานแล้วแม่งไอ้เหี้ยแปลกๆว่ะ
พี่แบ๊กเนี่ยพี่แบ๊ก
ชีวิตกูไม่เคยหยุด ไป
โอ้
ไอ้เหี้ยมันไม่ขึ้นวะ แล้วมันขึ้นฝั่งนู้นวะ
อะไรนะ ใช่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 โอเค
ไอสัตว์รถกูวะเนี่ย
อะไรวะ ทำอะไรอ่ะจบแคปเหรอ
เออ ไม่เอานีออนมาปะอยู่ปะ
อยู่ เฮ้ยเอ้ยไปไหนวะไปเดี๋ยวเดี๋ยวนีออนกูไปไหนวะเดี๋ยวก่อน
ไอ้เหี้ยรถมันบักละมั้งเนี่ย มึงไปหารถมาชนดิมันอยู่แบบ
บอกให้หน่อย
หารถมาชนดิ
หลอมครบ5,000แท่งแล้วเอามาให้พี่ก่อนนะ ไม่ต้องใช้หรอก ใช้หลอมได้แดงก่อน
บอลมึงหารถมาชนดิ
เลข544ครับ
เฮียรีเมืองดี ต้อง
นี่แหละครับ
เป๋า73ครับ800
เอารถเข้าดีกว่า
ครับ
ครับลงนะครับนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วใช่ป่ะ
ไม่รู้ครับ
ฮัลโหล เฮ้ย
ครับ
โอ้ย
พี่เกี่ยวผมครับ
ได้เรียกมึงอ่ะ ลงรถมา
ครับครับครับ
เอาแล้วโดน
ครับพี่
ชื่ออะไรอ่ะ
ผมอยู่ในรถพูดได้ไหมพี่
ไม่ให้เกียรตินะอย่างนี้คือไม่ให้เกียรติกันนะ
มันไม่ให้เกียรติ
แล้วแต่
ได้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  มาแล้วครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ผมชื่อมาร์ค ชื่อจริงชื่อมักกะเวานามสกุลเหล่าซือครับผมพี่ ครับ
รู้จักยอดดอยไหม
Holy shit ผมว่าเราไปคุยกันในร่มๆไหมฮะตัวเดียวว่าน่าจะเปลี่ยนครับพี่ เดี๋ยว
เปลี่ยนไปแล้วเราเปลี่ยนไปเลยคุยเลยตรงเนี้ย
อ๋อครับ รู้จักครับผม แต่ว่ามันนานแล้วนะพี่คือผมไม่ได้อะไรแล้วผมสัญญาอะไรรักจริง
แค่ถามว่ารู้จักไหม
อ๋อรู้จักครับ
เป็นอะไรเป็นอะไร
เออ
เปล่าครับเปล่า
รถตกนะ
ไม่ <laughs> ปกติครับ อ้าวตาแดงพอดีเลยโอ้สวยสวยโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมไปก่อน
เดี๋ยวเฮ้ย
เฉยเลยไม่เข้าใจครับผมครับครับครับ
ยังไม่มีใครแดงตอนนี้
ไม่มีใครแดงเลย
เอาแดงแดง
ผมน่าจะแสบเองเลยครับ
ได้ข่าวว่ามาจีบลูกสาวผมเหรอยอดดอยอ่ะ
มันสมัย3 ทศวรรษแล้วนะ มันนานพอสมควรเลยนะพี่ เมื่อก่อนสมัยผมผิวค้ำๆจนนี้ผมใช้ครีมซิต้าแล้วมันขาวขึ้นแล้วนะครับ ได้มาสัก ระยะ โอ้โห
ไม่แล้วเนี่ยแล้วบอกว่า เองจีบลูกสาวเขาด้วย
ฮะ
ใช่
คนไหนพี่
แกจีบสโนเหรอ
ว่าไปเรื่อย
ไม่ค่อยได้ยินเลยไม่ค่อยได้ยินเลยมานี่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกัน
ว่าไปเรื่อยพี่อันนั้นรู้จักกันเฉยๆครับผม
อ๋อ
ครับครับเจมีด ครับพี่เอาเดี๋ยวเสียงมันค่อยๆขาดหายนะพี่เนาะ เนี่ยดูนิ่งๆกันน่ะ เสียงน่าจะเสียงขาดครับเดี๋ยวนี้พี่เดี๋ยวรอ
ไม่
ขึ้นไม่ดีผมว่า
ได้ยินไหมอันนี้ได้ยินชัดไหม
ได้ยินครับผมแต่ว่ามีแบบซีซ่าซีซ่าอันหนึ่งครับเพราะว่าฝนไม่ตกด้วย
ไม่เองคิดว่าเองหล่อมากเปล่าแบบจะไปคุยกับใครก็ได้หรือว่าจีบใครก็ได้
เมื่อก่อนยอมรับครับพี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือผมเลิกแล้วครับผม
ทำไมถึงมาจีบทำไมถึงมาจีบลูกสาวผมอ่ะ
คนไหนพี่
สโนไง
เอาจริงเหรอครับลูกสาวพี่เหรอ
เนี่ยเองจะคุยกับใครเองไม่ศึกษาดีๆเลยอ่ะ
ไม่
เองคุยทั้งลูกพี่สาวเองคุยทั้งลูกสาวพี่ชายพี่แล้วคุยกับลูกพี่ด้วยนะ
อ่ะผม
เองจะเอาสองเลยเหรอ
ไม่พี่เดี๋ยว
จีบผู้หญิงคนนี้อีกเหรอเนี่ยผมทองเนี่ย
ไม่พี่อันนั้นอ่ะคือมันสมัยเมื่อก่อนแล้วไงครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือ
คือมัน
ผมคิดได้แล้วว่าผมแม่งไม่ควร
คือมันเข้มกว่านี้ได้เว้ยแต่ต้องเป็นสถานการณ์ที่แบบว่า
อยู่แบบอยู่คนเดียว
ไม่ได้แกล้ง
ครับผม
เข้าใจปะ
I gonna walk to be alone ครับผม
คือพอแกล้ง
โอเคสุดพี่ผมก็เลยว่า
มันไม่
มุ่งมั่นทำงาน
มันไม่เข้ม
ชีวิตต่อไปเรื่อยๆครับผมก็เลยว่ากะจะไม่อะไรแล้วพี่ผมหลาบแล้วครับผมเข็ดหลาบแล้วครับเอาตรงเลยพูดตรง
ๆหลงว่าไงอ่ะว่า
ใช่เหรอแล้วผมได้ยินมาว่าคุณเรียกชื่อผมอีกแบบนะชื่อผมหลงไหลคุณเรียกชื่อผมว่าอะไรนะ
เอา
ขอความจริงเอาขอความจริงเอา
พี่ที่ยกกดอะไรผมไหมถ้า
ลองพูดมาก่อนเอา
ไม่พี่ไม่เป็นหมายถึงว่าพูดได้ครับแต่ว่าผมขอไปตู้แป๊บนึงได้ไหมฮะ
ไม่ได้ตรงนี้
โอ้โหหน้าซ้ายหน้าขวาข้างหลังพี่แซมพี่ถึงเวลาแล้วพี่วันนั้นที่พี่ให้พี่วันนั้นที่ผมให้พี่ไป10,000อะพี่จำได้ไหม
เดี๋ยวอย่าเปลี่ยนเรื่องอย่าเปลี่ยนเรื่องอย่าเปลี่ยนเรื่อง
มาแล้ว
สรุปเรียกผมว่าอะไรเอา
ขึ้นได้ยินนะพี่
พี่แซมครับพี่แซมอุ้มผมได้ไหมได้ครับผมเรียกว่าพี่หลงไหลครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
พูดความจริงดิ
คำจริงครับพี่ผมไปหลอกพี่เลยแซมพี่
น้องมีอะไร
ผมได้ยินมาไม่ใช่อย่างนั้นนะผมนั้นผมให้เวลาคุณแค่3 วิ
เองยอมรับไปน้องจริงๆเชื่อพี่เถอะ
ขอเต็มเต็ม
เรื่องมันจะไม่บานปลายเว้ย
3
พี่หลงไหลหลงเหลงผมพูดอย่างนี้
แล้วทำไมถึงพูดอย่างนั้นทำไม
ไม่ใช่
พูดอย่างนั้น
2
อ้าว
พี่ไม่โกรธผมใช่ไหมมันนานแล้วนะพี่
เขาถามว่าอยากได้คำตอบเขาไม่อยากได้คำถาม
โอเคพี่เอาไปหมดเลยพี่หลงไหลหมอยเหล็กครับผมพูดอย่างนี้เลยพี่
มึงแรงมากด้วย
พี่มีคนสั่ง
มึงแรง
พี่มีคนสั่งผมพี่
มึงแรงมากเลย
ผมขอมีคนสั่งผมพี่
ใครสั่งมึง
1,500กูไปหมด
คืนแล้ว
ใครสั่งมึง
พี่ชายคนนั้นนะผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วครับแต่มีคนทำแต่มีคนบอกผมจริงๆครับเขาบอกว่าเขาเป็นพี่ชายของคุณยอดดอยครับผม
เขาชื่ออะไรอ่ะ
ผมจำชื่อไม่ได้พี่ แต่วันนั้นที่ผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นมีพี่บิลลี่ป่ะฮะที่วันนั้นคือ วันที่ผมอยู่ในตู้ครับ
ไม่มี นี่โกหกไปเรื่อยเลยเหรอ
ไม่พี่ฟังผมพี่วันนั้นสาบานครับฟ้าผ่าเลยเอาตอนนี้ฟ้าผ่าเลย มีตอนนั้นคือ วันที่มีพี่คนหนึ่งตีสนับเลเวล4ติดครับ วันนั้นอ่ะผมจำได้
อ่าฮะ
วันนั้นอ่ะคือผมยังอยู่ในเหตุการณ์กับพี่คนนั้นอยู่ ครับผม
อ๋อเดี๋ยวนะ
วันนั้นผมใส่กางเกงสีส้มพี่
ที่คุยกับยอดดอยตรงไอ้กล่องปะ
เรียบร้อย เรียบร้อยเซอร์รี่
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good